คือระบบ ทำไมหมอถึงบอกว่าไปทำบุญนั่งสมาธิแล้วโรคมันดีขึ้น โดยเฉพาะโรคที่มันเกี่ยวข้องกับจิตใจอ่ะมันจะดีขึ้น เหตุผลเพราะว่า อ่าเวลาที่เราไปทำบุญเนี่ยใจมันสบายนะพอใจมันสบายเนี่ยระบบประสาทในร่างกายนี้เป็นเขาเรียกระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยนะ มันจะมีอยู่สองระบบ สองระบบ ระบบหนึ่งเอาไว้เร่งเครื่อง ระบบหนึ่งเอาไว้ชะลอเครื่อง พูดงี้ให้เข้าใจง่ายๆ ระบบเร่งเครื่องเรียกซิมพาเทติก ระบบชะลอเครื่องเรียกพาราซิมพาเทติก เร่งเครื่องไว้ทำไง ไว้เวลาที่เราต่อสู้ตื่นเต้น ต้องทำข้อสอบ ต้อง อ่า ต้องหนีไฟ หนีเพลิง เพราะนั้นจำเป็นใช่ไหม เวลาเร่งเครื่องเกิดอะไรขึ้น ร่างกายต้องกล้ามเนื้อต้องเกร็ง ตาต้องม่านตาต้องขยายเพื่อให้เราเห็นภาพชัด ใช่ไหม หลอดเลือดต้องบีบเพื่อให้เลือดวิ่งไปทั่วร่างกาย นี่คือระบบเร่งเครื่อง แต่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เครียดไหม ระบบนี้เป็นระบบเครียดถูกป่ะ เออ เพราะฉะนั้นระบบเนี้ย ถ้าแบบสมัยก่อนที่แบบออกล่าสัตว์ บนคนโบราณออกล่าสัตว์อย่างเงี้ย ไม่ ไม่เป็นไร เพราะเขาแป๊บๆ แล้วเขาก็หยุด แต่ปัจจุบันเจออะไร เจอความเครียดทั้งวัน ถูกไหม เพราะฉะนั้นระบบนี้โดนเร่งทั้งวัน อีกระบบหนึ่งเขาเรียกว่าระบบชะลอเครื่องนะ พาราซิมพาเทติก ระบบชะลอเครื่องนี่เอาไว้ทำอะไร รีแลกซ์ ตรงข้ามทุกอย่าง กล้ามเนื้อคลาย รูม่านตาหด ก็คือเตรียมนอน เตรียมหลับ เตรียมกิน เตรียมสืบพันธุ์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราในระบบปัจจุบันเนี่ย พารา ไอตัวซิมอะ เร่งเครื่องมันเยอะเกิน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสบายใจ เช่นเราไปทำบุญ เราไปนั่งสมาธิ เราไปฝึกลมหายใจ ดูลมอย่างเงี้ย มันเร่งพาราซิมพาเทติก อันนี้คือวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ พอพาราซิมพาเทติก ดีขึ้น มันก็ไปชะลอซิม มันก็เลยทำให้ร่างกายผ่อนคลาย เป็นโรคอะไรก็หายหมด ฮอร์โมนก็เปลี่ยน ฮอร์โมนความเครียดก็ลดลง ภูมิคุ้มกันก็เพิ่มขึ้น เนี่ย นี่คือระบบประสาทอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเวลาที่ฝันร้ายจิตใจคอไม่สบายหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามเนี่ย หมอจึงบอกว่าไปทำบุญ มันช่วยได้ นี่คือวิทยาศาสตร์นะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์เลยนะ เราเข้าใจไหม
ได้ค่ะ
ถ้าจริงๆนะ ถ้าดีขึ้นกว่านี้คือไปนั่งสมาธิ แต่มัน มันคนมันไม่ได้ฝึกง่ายอะเนาะ ดูลมหายใจดูอะไร
อ๋อแล้ว
สวดมนต์ไปก็ได้ สวดมนต์
อยากจะขอคำแนะนำคุณหมอเกี่ยวกับอาหารให้แม่อย่างเงี้ยค่ะควรควรจะ
อืม อืม อาหารยังไงนะ
ปริมาณแบบไหนที่จะควรจะ
ลด ลดน้ำตาลลดน้ำตาลลดคาร์โบไฮเดรตลง
ลด ลดอืม
กินผักผลไม้ได้ ผักผลไม้รสไม่หวานนะ อ่า ประมาณเนี้ย ลดพวกของหวานของแป้งข้าว
พวกเนื้อสัตว์เนื้ออะไรเนี่ยค่ะ
เนื้อ เนื้อกินได้ แต่ว่าถ้าจะเน้นก็กินเนื้อขาวก็จะดีกว่า เนื้อไก่ เนื้อปลา
อืม
เออ กินได้ทุกอย่างแหละ แต่ว่าไปลดพวกข้าวคาร์โบไฮเดรตลง โอเค นะ